และสำหรับรถ Xpander HEV คันนี้มาพร้อมกับโปรมอเตอร์โชว์สุดคุ้ม ดอกเบี้ย 0% ดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปี และยังไม่พอนะคะ ลูกค้าตกแต่งสวยจบครบที่เดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งจอ Android ขนาด 13 นิ้ว กล้อง 360 องศาที่เป็นทั้งกล้องบันทึกรอบคัน และสามารถดูมุมมองในการเข้าถอยได้แบบ Bird Eye ประตูท้ายไฟฟ้าที่ไม่มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใด เปิดปิดแบบ smooth มาก ๆทำให้รถคันนี้แต่งแล้วดูสวยหรู luxury ต้องไปชมคันด้านหลังน้องมิ้นเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้ต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะคะ เจ้าของรถค่ะ พี่ยุ้ยแล้วก็พี่เอของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆค่ะ ตัดสินใจให้เซลล์ตัวน้อยได้ดูแลหลังจากที่ลูกค้าดูออนไลน์ แล้วก็เข้ามาทดลองขับพร้อมจองในวันเดียวเลย นี่คือเจ้า Xpander HEV ค่ะ สีเทาดำของเรานั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวน้องคุ้มสุดๆ ในช่วงมอเตอร์โชว์นี้นะคะ จาก 933,000 บาท เหลือเพียง 912,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูกันค่ะว่าบ้านนี้แต่งสวยและได้ความปลอดภัยอะไรบ้าง เริ่มต้นที่โลโก้ฝากระโปรงค่ะ รถ Xpander สีเทาดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโลโก้เป็นสีโครเมียมสวยๆ แบบนี้ได้เลย หรืออยากได้ความ luxury ก็สามารถเลือกเป็นสีดำเงาได้ เช่นกันกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield ค่ะ มีรูระบายความร้อนอย่างดีนะคะ แล้วก็มีโลโก้มิตซูสวยๆ แบบนี้ พร้อมกับโลโก้ HEV ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้คุณได้ไปขับแล้วจะประหยัดน้ำมันขึ้นอีกหนึ่ง step เลย และสำหรับตรงนี้นะคะ นี่คือกล้อง 360 องศาค่ะ ที่ทุกท่านสามารถติดตั้งเพิ่มได้ โดยเฉพาะช่องน้องมินนะบอกเลยว่าช่างติดตั้งเก่งมากๆชำนาญการมากๆ ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดด้านหน้านะคะ แล้วก็ติดที่หูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลังด้วย แล้วยังไม่พอนะคะ ยังเป็นกล้องบันทึกรอบคันให้กับเราอีกด้วยค่ะ ด้านล่างคันนี้ค่ะ นี่คือทรงเดิมๆของ Xpander HEV นะบอกเลยว่าดูสวยงามหรูหราแบบนี้เลย ตัดด้วยเส้นขอบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ หลายคนก็จะได้เห็นนะคะ Xpander Cross นะเป็นส่วนใหญ่แต่วันนี้นะได้โอกาสในการรีวิว Xpander HEV บ้างนะคะ และก็สำหรับตัวล้อค่ะมีขนาด 17 นิ้วค่ะ ให้ความนุ่มความหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนเหมือนกันกับ Xpander Cross HEV เลย แต่ว่าทรงแม็กต่างกันแค่นั้นเอง แต่มีเส้นสีฟ้าตัดแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถ HEV เท่านั้นนะที่จะได้ลายแบบนี้ค่ะ ตัวยางก็เป็นยาง Bridgestone ให้ความนุ่มความหนึบด้านข้างกันนี้ค่ะ ถ้าเป็น Cross เขาจะมีกาบด้านข้าง แต่ตัวนี้จะไม่มีกาบด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบหรูๆมีการเล่น layer แบบนี้ แต่ตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัดไฮไลท์สีฟ้าแบบนี้รอบคันเลยทีเดียว เบ้ามือจับค่ะ เป็นงาน Kevlar แบบเต็มเบ้า สวยๆนะคะ ติดให้ทั้งหมด 4 บานด้วยกันค่ะ รวมถึงคิ้วกันสาดงานนี้ดีมากๆนะคะ เวลาลูกค้าขับแรงๆเร็วๆเนี่ยเวลาที่ลมวิ่งผ่านหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะไม่มีการกระพือหรือว่ามีเสียงลมเข้ามาแต่อย่างใดนะ นี่คืองานฉีดที่น้องมิ้นคัดมาให้เฉพาะที่ช่องเราเท่านั้น บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคือถูกใจทุกบ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับฟิล์มเซรามิกค่ะ บ้านนี้ติดเป็น American Auto Film ให้การรับประกันถึง 8 ปีให้ความมืดด้านนอกสว่างด้านในค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ พี่เอ๋กับพี่ยุ้ยเลือกเป็น 60% รอบคันก็จะมีความสลัวสลัวแบบนี้นะ บอกเลยว่าเดี๋ยวพอไปขับจริงๆนะกลางวันลูกค้าจะรู้เลยว่าเหมือนพี่ไม่ได้ติดฟิล์มเลยน้องมิ้นแต่เทคโนโลยีฟิล์มตัวนี้ดีมากๆช่วยกันความร้อนได้ เพราะฉะนั้นขับกลางคืนคือสบายตาแน่นอนค่ะลูกค้าทำให้เวลาลูกค้าขับเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมืดเกินไปไหม แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ช่องน้องมิ้นนะคะ ชอบรีวิวมากๆเลย คือประตูท้ายไฟฟ้าค่ะคันนี้พี่เอ๋กับพี่ยุ้ยเลือกติดท้ายไฟฟ้าที่มีการรับประกันให้ถึง 2 ปี เราไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดค่ะ เห็นโช้คไม้นี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเปิดได้ถึง 3 step ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกดเปิดปิดนะคะ จากปุ่มที่มิตซูเซตไว้เป็นเปิดแบบ manual ก็สามารถทำได้ หรือกดจากกุญแจรีโมทที่มิตซูมีมาให้แต่เราเซตระบบให้กดเปิดปิดได้ รวมถึงด้านหน้าคนขับค่ะ ที่เราตั้งปุ่มไว้ให้สามารถเปิดปิดได้ง่ายเช่นกันค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาที่ได้มีการติดไปแล้ว แต่ว่าอย่าลืมติดเซ็นเซอร์ถอยไปด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้เพิ่มเสียงเวลาเราเข้าเกียร์ถอยดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับมากยิ่งขึ้นรถเราจะได้ไม่ต้องไปเจิมกับพวกเสาไฟหรือมุมอับแต่อย่างใดค่ะ ติดตั้งให้แบบนี้เลย เดี๋ยวน้องมิ้นพาชมด้านในนะของ Xpander HEV นะ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันกับ Xpander Cross HEV เห็นไหมตรงนี้นะคะ จะเป็น soft touch นะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดินได้จริงแบบนี้เลย จับไปพื้นสัมผัสคือนูนนุ่ม ตัดด้วยความเป็นดำด้านนะคะของตัวรถ ถ้าเป็น Xpander Cross จะเป็นสีฟ้าครามหรือสี Navy Blue แต่ถ้าเป็น Xpander GT เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ตัวเบาะที่ทุกท่านได้จะเป็นเบาะหนังค่ะ บอกเลยว่าเป็นเบาะสีเดียวกันกับ Xpander Cross เลย แล้วก็กันความร้อนได้ทุกเบาะเลยทีเดียวนะคะ เป็นพื้นสัมผัสที่นูนนุ่มมากๆ และเดินได้จริง แล้วก็คันนี้ค่ะ พี่เอกับพี่ยุ้ยเลือกพรมเป็นสีดำด้ายน้ำเงินนะคะ ให้ความสวยงามแบบนี้เลยพร้อมกับไฟส่องเท้าสวยๆค่ะ เวลาลูกค้าขึ้นรถมาก็จะรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยดูหรูหรามากขึ้น ส่วนไฟส่องเท้าลูกค้าหลายบ้านถามว่าติดมามันดูสวยนะน้องมิ้นแล้วประโยชน์ของมันคืออะไร เวลาลูกค้าเปิดประตูนะคะ ลูกค้าก็จะมองเห็นว่ามีอะไรร่วงอยู่ตรงเท้าเราไหมแล้วเวลาเราปิดประตูสนิทปุ๊บเขาจะดับให้อัตโนมัติและอีกอย่างหนึ่งกันคนขี้ลืมแบบน้องมิ้นว่าเอ๊ะรถเราปิดประตูสนิททุกบานหรือยังถ้าประตูยังไม่สนิททุกบานเนี่ยไฟส่องเท้าเขาก็จะยังไม่ดับนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในค่ะ จอ Android ขนาด 13 นิ้วนี้สวยงามแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ซึ่งติดกับรถ Xpander HEV ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกล้อง 360 องศาจะทำงานเวลาที่ลูกค้าสตาร์ทขึ้นมาแบบนี้ มุมมองที่ลูกค้าเห็นนี่เห็นไหมนี่เขาเรียกว่ามุมมองนกบินนะ bird eye แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พื้นสัมผัสนะคะ จอเนี่ย touch screen ความคมชัดเทียบเท่า 2K เลย สามารถดู YouTube ได้เวลาเราขับรถ เปิด 2 หน้าจอได้เวลาเราขับรถบอกเลยว่าใช้งานง่ายจบครบที่เดียวแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆของพี่เอพี่ยุ้ยคันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะถ้าไม่มีลูกค้านะตัดสินใจจองกับน้องมิ้นนะก็จะไม่มีรถสวยๆมาให้น้องมิ้นได้รีวิวแบบนี้นะคะหวังว่านะคะลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปให้เซลล์ข้างบ้านนะช่วยแต่งให้แบบนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนยืนยัน 100% เลยค่ะอุปกรณ์การตกแต่งนะคะเซลล์มิ้นคัดมาแล้วจริงๆแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่น้องมิ้นติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยก็คัดมาแล้วนะมีเฉพาะช่องเราช่องเดียวแม้ว่าจะอยู่โชว์รูมเดียวกันช่างหรือว่าความชำนาญในการติดตั้งก็ไม่เหมือนกันค่ะสู้เราไม่ได้แน่นอนถ้าคุณอยากเป็นคนที่ให้เราดูแลแล้วคุณแค่ขับแบบง่ายๆออกรถง่ายๆแต่งจบครบที่เดียว add ไลน์หาน้องมิ้นเลยค่ะน้องมิ้นยินดีดูแลทุกบ้านมากๆหรือบ้านไหนนะคะที่กำลังอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ตัดสินใจว่าอุ้ยจองในงานคุ้มแน่นอนบอกเลยว่าโปรเดียวกันกับในงานเลยค่ะเพราะว่าคุณก็จะได้เจอกับเซลล์มิ้นที่งานเช่นกันค่ะ6 เมษายนนี้นะคะดังนั้นแล้วจองออนไลน์จองที่โชว์รูมก็ได้โปรเดียวกันไม่ต้องเสียเวลาไปถึงนู่นเลยแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆนะคุณจะได้คิวนะคะในการที่จะรับรถได้เร็วขึ้นกว่าคุณรอไปวันที่6 เมษายนแน่นอนค่ะวันนี้เซลล์ตัวน้อยขอลาไปเพียงเท่านี้กับรถสวยๆคันนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆแล้วก็สงกรานต์นี้ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ